สวัสดีนะคะ กลีบอัด 3 4 5 5 กลีบเนาะ 5 กลีบพับครึ่งก่อน 5 กลีบพับครึ่ง ตัดให้เขามนๆนะ ตัดให้เขามนๆอย่างนี้ หลังจากนั้นตรงนี้ตัด ให้เป็นแหว่งๆหน่อย ตัดมนก็ได้ หรือจะตัดให้ดูเอียงๆแหลมๆก็ได้นะคะ กางออก กางออก อีกอันหนึ่ง ตัดออกจากกันนะคะ เกสรฝอยของเราค่ะ ตัวนี้ พันก้าน เริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวพันไว้ก่อน กลัวเขาหลุดค่ะ เพราะว่ากาวเขายังไม่เซ็ต ยังไม่แห้งนะ กลีบแรก เอาเข้าประคองหน่อยเนาะ ประคองอย่างนี้ มัด จะใช้ได้นะคะ เพื่อความรวดเร็ว ถ้าใช้กาวมันต้องรอแห้งอะค่ะ อันที่สอง อันที่สองเอียงๆหน่อยนะคะ เอียงๆมาอย่างนี้ ตรงกลีบนี้ เอียงหน่อย ใช้ได้มัดค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะ ป่องๆนิดๆ ส่วนกลีบตัวนี้ที่ตัดออกค่ะ ประกบตรงนี้ เราจะให้เขาเป็น5กลีบอะค่ะ ก็เลยให้เขาอยู่ตรงนี้ กลีบแรก ซ้อนๆกันหน่อยนะคะ ซ้อนๆป่องๆหน่อย ต่อไปเป็นชั้นที่สอง หาตำแหน่งสับหว่างนะคะ ตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็สับหว่างเขา เข้าป่องๆกลีบต่อไปก็หาตำแหน่งค่ะ สับหว่าง เรียงกลีบให้สวยงามนะคะ ถึงเวลาก็ค่อยตกแต่งกลีบเขาค่ะ ตอนนี้มัดให้เขาอยู่ก่อน ให้เขาอยู่ทรงก่อน อันสุดท้ายจะอยู่ตรงช่องว่างค่ะ ไปเห็นดอกตัวนี้ต้นฉบับเขาสวยดี สีแดง เรียบร้อย ตกแต่งกลีบนะคะ ให้ดูสวยงาม จะใช้ไม้ดัดกลีบก็ได้ ใช้ไม้ดัดกลีบเขา สับหว่างให้สวยงามนะคะ แต้มกาวกระดาษย่นได้เลย อันนี้ให้ชื่อว่าดอกพีโอนีค่ะ เป็นดอกพีโอนีจากกระดาษอัดนะคะ ทำเป็นดอกหลักหรือทำเป็นดอกตกแต่งได้ พีโอนีจากกระดาษค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ